จากการซ้อมครับในการเตรียมทีม 2014 ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ก็ค่อนข้างที่จะเกือบจะลงตัวแล้วนะครับสำหรับนักเตะไทยเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะซ้อมกันมานานนะเกือบจะ2 เดือนแล้วจริงๆใช้เด็กใหม่และเด็กมหาลัยเป็นหลักอยู่แล้วครับ
อืม อืม ครับตรงนี้โค้ชคัดนักเตะทุกคนเองเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็เป็นเด็กที่เรียนอยู่ในมหาลัยอยู่แล้วนะครับพอดีช่วงที่ผ่านมามีการเตรียมทีมเนี่ยก็จะมีเด็กเกือบ
อืม
50-60 คน
อืม
ที่เขาก็มาร่วมซ้อมทุกวันทุกวันนะฮะเราก็พยายามปรับสภาพร่างกายปรับอะไรต่างๆนะครับก็จะมีใครที่พอจะมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับมาตรฐานสูงขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็พยายาม คัดไว้แล้วก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ30 กว่าคนครับ
อืม ตั้งใจจะส่งเลขแรกเท่าไหร่ครับ
ก็จริงๆเนี่ยต้องดูศักยภาพของเด็กก่อนนะครับช่วงระยะที่ยังไม่ปิดดีในเรื่องของการที่จะส่งรายชื่อของผู้เล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กมันยกระดับมาตรฐานของตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งได้เนี่ยก็ค่อนข้างก็มีเท่าไหร่ก็คงต้องส่งเท่านั้นนะตามเต็มตามโควต้าไปแต่ว่า
อืม อืม ครับ
เราต้องการเน้นในเรื่องของการพัฒนาไปก่อนช่วงปีนี้ครับเพราะว่าจะมีเด็กเดี๋ยววันที่1วันที่2นะครับเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกครับ
สัดส่วนของตัวนอกวันนี้เห็นมาเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็เซ็นเป็นตัวผู้จัดการทีมบอกเซ็นเป็นตัวหนึ่ง
ครับ
โค้ชคิดว่าจะเซ็นได้สักกี่ตัวครับในที่ประเทศ
ก็ดูแล้วเนี่ยคือต้องบอกไว้ก่อนว่าเรื่องของงบประมาณนะครับที่มีวงเงินจำกัดแล้วก็งบประมาณไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วเนี่ยนะครับคือจริงๆทีมเนี้ยเราก็คุยกับต่างชาติทุกคนนะฮะที่มาซ้อมเนี่ยผมบอกว่าทีมเนี้ย
อืม อืม
ไม่ใช่ทีมที่มีเงินเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่ามาแล้วต้องการที่จะโชว์ผลงานแล้วก็เพื่อให้ยกระดับตัวเองขึ้นไปเนี่ย
อืม
นะครับก็ยินดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเราต้องมาเรียกร้องว่าจะต้องมีค่าเซ็นมีเงินเดือนเท่านี้เท่านี้เนี่ยก็คงไปหาที่อื่นเถอะอย่าเสียเวลากับทีมนี้เลยครับครับ
อืม อืม ครับ เรื่องของที่มีข่าวว่าจะคัดนักเตะ
ครับ
คัดมาเรียนแล้วก็ใช้โควต้าเรียนฟรี
ครับ ครับครับ
ที่มา เล่นกับทีมนี้ด้วยเป็นไงครับ
ครับ อ๋อก็คือเป็นนโยบายฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆว่าเราจะเริ่มต้นกับทีมปีนี้ก็คือจะมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาแต่ต่อยอดปีไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะใช้เด็กที่ได้ทุนของมหาวิทยาลัย
อืม
แล้วก็ เรียนฟรีมีสโมสรเล่นมีเงินเดือนข้อได้เปรียบก็คงจะดีกว่าหลายๆสโมสรที่อาจจะไม่มีที่ support เรื่องการศึกษาให้กับเด็กครับ
อืม
ที่นี่ก็อาจจะเป็นคือ สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ไปด้วยการเล่นไปด้วย
อืม
ก็อยู่ในละแวกนี้เลยอะไรเงี้ยทั้งเรียนด้วยทั้งเล่นด้วยนะครับมีเงินเดือน
โควต้านี้เคยทำมาทุกปีไหมครับหรือว่า
ทุกปีครับทุกปีแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเราไปเน้นเรื่องของ ทีมใหญ่ของมหาวิทยาลัยซึ่งกีฬามหาวิทยาลัยเป็นหลัก
อ๋อ
ซึ่งก็จะใช้ผู้เล่นที่เล่นระดับไทยลีก
อืม
ที่จะให้โควต้าเล่นเอาไปใช้ในทัวร์นาเมนต์อื่น
อืม
ซึ่ง ช่วง2 ปีหลังเนี่ยก็คือไปอยู่กับ connection กับอีกทีมหนึ่งอย่าง BC Tero เนี่ยครับคือเราก็ไม่ได้ ชัดเจนในเรื่องของโควต้าจริงๆก็เอามาหยิบมาใช้บางทีอาจติดปัญหาเรื่องของสโมสรแต่ตอนนี้คือเราจะทำเองแล้วนะครับเหมือนที่
อืม
ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นเกือบ10 ปีฮะที่ผมทำมาก็คือจะเป็นเด็กที่เล่นยูลีกเล่นกีฬามหาวิทยาลัยเล่นสโมสรไปด้วยแล้วก็ เล่นตรงนี้ไปด้วยครับครับ
ปีนี้ มันจำกัดโควต้าไหมครับว่าต้อง20 คนต่อปีที่เรียนฟรี
ครับ ครับอ๋อก็ต้องดูยอดของนักศึกษา ด้วยเพราะปีนึงก็คือจะเกณฑ์นักศึกษาทั้งหมดเนี่ยของมหาวิทยาลัยเนี่ยเท่าไหร่ก็จะมีอัตราส่วนอยู่แล้วครับว่านักกีฬาโควต้าจริงๆเนี่ยคือมหาวิทยาลัยต้องทุนประมาณเท่าไหร่แล้วก็ต้องไปดูที่ในส่วนของงานสำนักกีฬาด้วย เพราะว่ามันมีวอลเลย์บอลมาเท่าไหร่บาสเกตบอลหรือว่านโยบายปีนี้ซึ่งเราหมาดๆเนี่ยเราได้แชมป์ของเอกชนเลยล่ะว่าอยู่อันดับ4กีฬามหาลัยซึ่งที่ผ่านมาเหรียญทองมาเป็นอันดับ4แล้วก็เป็นอันดับ1ของเอกชนปีหน้าเขาอาจจะคาดหวังว่าจะต้องมีเหรียญมากขึ้นแล้วก็กีฬาประเภทบุคคล เอามาใส่มากขึ้นกีฬาประเภททีมอาจจะลดน้อยลงก็นั่นก็แล้วแต่นโยบายของมหาวิทยาลัยอีกทีครับครับ
ช่วยแจ้ง วันเวลากำหนดการวิธีการของการคัดในส่วนของฟุตบอลนะครับ
ครับวันที่1ที่2เนี่ยครับคือวันที่1เนี่ยจริงๆเนี่ย ยังไม่เห็นโปรแกรมของ Toyota League จริงๆเรามีแมตช์ที่ Toyota League ด้วย เราก็เลยว่าวันที่1อาจจะคัดช่วงเช้า กับช่วงบ่ายผมก็ต้องไปทำหน้าที่ของการผู้ฝึกสอนเพราะเราต้องเล่น Toyota League วันที่2เนี่ยเต็มวันแน่นอนนะครับที่สถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็เราจะคัดไว้ บางส่วนก็น่าประมาณ 20-30 คนเราก็อาจจะมาดูเกมเล่นกับดิวิชั่น2เล่นกับทีมที่จะมาอุ่นเครื่องก็คือเราคือไม่อยากดูแค่2วันก็จะนัดมาอาจจะเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรืออะไรมาลงแล้วก็คงจะใช้เวลาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับในการที่จะดูเด็กที่เราคัดไว้บางส่วนนะครับ แล้วก็จะ เหลือผู้เล่นอีกสักประมาณ5หรือ6คนนะครับโควต้าที่จะใส่ดิวิชั่น2ครับ
การเตรียมทีมของโตโยต้าลีกครับ
ครับ
เจอราชวิถี
ครับ
เคยเห็นฟอร์มยังครับ
เคยอุ่นกันอยู่แล้วครับเคยอุ่นมาครั้งหนึ่งแต่ไม่ซีเรียสครับคือทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือถือว่าเป็นการเปิดหัวก่อนก็จะได้เช็คความพร้อมด้วยไม่มายกับผลการแข่งขันเลยครับก็คือคิดว่า ก็ตามหน้าเสือไปก็คือศักยภาพผู้เล่นที่เรามีอยู่ส่งรายชื่อไป20คนเนี่ยนะครับใครที่จะ เล่นได้ระดับไหนไม่ได้ ก็อยากดูว่าทีมจะ มีจุดต้องแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมยังไงครับ
ครับ ที่เหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆนะครับเหลือการซ้อมอะไรบ้าง
ครับ ครับครับ
ต้องเสริมอะไรให้นักเตะ
ก็ตอนนี้ก็คือคงต้องเน้นเรื่องการจบสกอร์เพราะว่าเราลงเกมกับทีมในระดับไทยลีกหรือดิวิชั่น1ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการ รูปแบบการเข้าทำหรือแดนสุดท้ายเนี่ยก็คือยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องซักซ้อมความเข้าใจหรือว่าแทคติกการเล่น corner ลูกฟรีคิกหรืออะไรต่างๆนะครับคือเราต้องแม่นกว่านี้คือบางทีเรามีโอกาสแต่ว่ามันยังไม่ชัวร์นะครับบางทีถ้า 50% ขึ้นไปหรือ 60-70 อย่างเงี้ยก็โอเคแต่นี่บางทีบางจังหวะเรายังไม่ถึง50เลยการเล่นลูกฟรีคิกหรืออะไรต่างๆก็ยัง ไปเข้าเท้าของอีกฝั่งตรงข้ามอยู่ตลอดเวลาครับ
เลื่อนมาเตะ6 โมง
ครับ
มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบไหมครับ
คือสิ่งนี้คือเป็นเป้าหมายอยู่แล้วครับว่าทีมของเราเนี่ยเพราะว่ามันเป็นทีมที่ผ่านมาเราแข่งที่เนี่ย4 โมงตลอด แล้วคนละแวกนี้มันเป็นชุมชนใหญ่ คือเลิกงานก็หลัง4 โมงอยู่แล้วครับเพราะช่วง6 โมงเป็นต้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าแม้กระทั่งกิจกรรมอะไรต่างๆที่จัดในมหาวิทยาลัยเนี่ยพอหลังจาก6 โมงเนี่ย จะมีคนเยอะแยะที่ให้ความสนใจคือในชุมชนตรงนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นทีมฟุตบอลอีกทีมหนึ่งถ้าบรรยากาศตรงนั้นมันเอื้อนะครับผมคิดว่าน่าจะยก ให้เด็กมันมีกำลังใจและยกมาตรฐานของทีมได้มากขึ้นครับ
ฝากแฟนๆที่อยู่ละแวกนี้นะครับ ว่าปีหน้าได้ดูบอล6 โมงเย็นแน่นอน
ครับครับก็ฝากนะครับว่าสำหรับ อาร์แบค เอฟซี นะครับในฤดูกาลนะครับ 2014 นะครับคือทีมในระดับโซนเนี้ยนะครับผมที่เช็คมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีทีมที่มีมาตรฐานสูงพอสมควรนะครับในระดับต้นๆเลยนะครับในดิวิชั่น2นะครับก็ เชื่อว่าปีนี้คงเป็นอีกปีหนึ่งที่มีเกมฟุตบอลในระดับดิวิชั่น2ที่สนุกนะครับก็ถ้าเกิด แฟนๆที่อยู่ในส่วนของลาดพร้าวบางกะปิหรือโซนตรงไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมาชมฟุตบอลนะครับอาร์แบคยินดีต้อนรับนะครับก็มีสถานที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมทุกอย่างนะครับก็ ยินดีครับนะครับมาเป็นกำลังใจให้อาร์แบค เอฟซี ครับ